ถูกร้องเรียนไปยังกรรมาธิการปปชค่ะเรื่องของการร้านค้าในสนามบินสุวรรณภูมิเหตุการณ์เป็นไงคะอาจารย์
งงมากเลย คือน่าตอนแรกงงนะแต่พอไปดูมันเป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วตอนนั้นอยู่ที่จุฬานะครับก็ไปเป็นที่ปรึกษาคือสถาบันศิลปัญญาเนี่ยการท่าเขาจ้างวิเคราะห์เรื่องนี้เราไปเป็นฐานะวิศวกรโยธาไปดูพวกโครงสร้างไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องประเมินราคาเลย ก็แต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์ตอนนั้น เหตุการณ์แล้วก็มีการสืบสวนการของปปช.ซึ่งเขามีการเชิญคนไปให้ข้อมูลไม่เคยเชิญเราเพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องประเมินราคาสุดท้ายแต่ว่ายุติไปแล้วเรื่องนี้นะครับเมื่อปี54ก็เป็นเรื่องเก่ามากเลยครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเลยแต่ก็ยินดีให้กมธ.ปปช.ตรวจสอบนะครับเพื่อความมั่นใจและโปร่งใสแต่ยืนยันว่าเรื่องมันประมาณ 18-19 ปีมาแล้วเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องประเมินราคาอะไรทั้งสิ้นเพราะเราไปฐานะวิศวกรโยธาที่ปรึกษา แล้วก็ปปช.ได้สรุปแล้วว่าไม่มีมูลก็ยุติเรื่องไปน่าจะประมาณปี54ซึ่งเราก็ไม่รู้รายละเอียดเพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้โดน เชิญไปสอบหรือว่าเชิญไปให้ข้อมูลเลยครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยตกลงมันคือมันเรื่องอะไรยังงงอยู่ครับ
อาจารย์มองว่าเขามายื่นในช่วงจังหวะโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งมีผลทางหมายถึงว่ามีแอบแฝงทางการเมืองไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แหละครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดมีแอบแฝงทางการเมืองมีจุดประสงค์จะทำให้คะแนนนิยมผู้สมัครเป็นเชิงลบเนี่ยมันก็มีผลทางอาญานะก็อย่าทำแต่ผมไม่ทราบว่าจุดประสงค์ท่านคืออะไรก็ไม่ทราบจริงๆแต่คงให้ทางกฎหมายดูอยู่ว่ามันมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าครับแต่ว่าก็ผมก็ยินดีให้ตรวจสอบทุกเรื่องครับเพราะว่าเราเป็นคนของประชาชนนะต้องตรวจสอบได้ครับ
อาจารย์หมายถึงว่าให้ทีมกฎหมายดูอยู่นี่หมายถึงว่าอาจจะพิจารณาฟ้องกลับ
มันคือดูว่าสุดแล้วมันเรื่องที่มาที่ไปเป็นอย่างไรจุดเจตนาหรือว่าลักษณะเนื้อความเป็นอย่างไรครับก็คงดูให้รอบคอบเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาอีกนะจริงแล้วก็ไม่อยากให้เกิดกับใครทั้งสิ้นนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ช่วงสุดท้ายแล้วครับแต่ว่าเราก็พร้อมให้ตรวจสอบครับ
ค่ะ ค่ะกังวลไหมคะกับกระแสที่มันมาในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง
ไม่กังวลครับผมว่าเรามาตรงๆเราก็ชี้แจงตามข้อมูลที่เกิดขึ้นฮะแล้วก็เรื่องที่เราก็ชี้แจงได้ตลอดเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้กังวลอะไรครับก็ยินดีให้รับการตรวจสอบครับ
แสดงว่าเรื่องนี้อาจารย์ยืนยันมั่นใจเลยว่าไม่มีเรื่องของการทุจริต
โอ้ไม่มีครับผมว่ามันมีแล้วมันตั้ง18 ปีแล้วมั้งตอนพูดมาผมยังงงเลยเรื่องอะไรแล้วเราก็ไม่เคยถูกเชิญไปสอบอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ได้รู้ว่าสุดท้ายเรื่องมันจบมันต้องไปถามคนที่เกี่ยวข้องอ่ะ
อาจารย์รู้จักคนที่มาร้องเราไหมคะ
ครับ ไม่ทราบครับไม่รู้จักเลยครับ ไม่เคยได้ยินชื่อเลยครับ
อาจารย์ดูว่ามันแปลกๆไหมคะเพราะอย่างที่อาจารย์บอกมันหลายปีมาแล้วด้วย
ครับอันนี้ก็แล้วแต่คนคิดนะฮะผมว่ามันก็ท่านคงมี เหตุผลในการทำอ่ะซึ่งเราก็ไปคาดเดาไม่ได้หรอกว่าท่านมีเหตุผลอะไรครับ
อาจารย์หนูถามนิดนึงถ้าสมมติอาจารย์สืบไปได้ว่ามันมีผลทางการเมืองอะไรเงี้ยอาจารย์จะฟ้องร้องกลับอะไรไหมอ่ะ
เดี๋ยวคงต้องถามที่ปรึกษาผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายนะแต่เรามีทีมที่ปรึกษาที่ดูอยู่แต่ก็บอกว่ามันมีข้อกฎหมายที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ครับซึ่งอันนี้เราไม่ได้เชี่ยวชาญก็ต้องถามผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าผมว่าโค้งสุดท้ายแล้วก็กัดตั้งหน้าหาเสียงให้จบแหละแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่อาจารย์ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการหวังผลทางการเมือง
อ๋ออันนี้ผมไม่มีความเห็นนะเพราะผมไม่ได้รู้จักท่านเป็นส่วนตัวและส่วนในเรื่องไอ้ความคิดท่านเราคาด